สวัสดีครับผมเบิร์ดครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์สกีตาร์เบื้องต้นนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะสาธิตวิธีการใช้มือซ้าย หรือว่าเทคนิคการใช้มือซ้ายเบื้องต้นนะครับผม ในคลิปนี้ก็จะรวมไปถึงการจับยังไงให้เสียงมันออกมาไม่แป๊กแล้วก็ ให้จับยังไงให้มันง่ายออกแรงนิดเดียวแต่ว่าเสียงออกมาเต็มๆนะครับแล้วก็การจับคอกีตาร์เบื้องต้นเนี่ยเขาจับกันยังไงก็จะรวมอยู่ในคลิปนี้ด้วย พร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ ตอนนี้ครับก็อยากลองให้เพื่อนๆเอามือซ้าย มากำคอกีตาร์ดูแล้วก็เทคนิคแรกเลยในการใช้มือซ้ายเนี่ยให้นิ้วโป้ง มาแตะหลังคอกีตาร์ มันจะเป็นคล้ายๆกับ จุดที่เป็นตัวยึดระหว่างมือซ้ายเนี่ยกับคอกีตาร์ไว้เพราะว่าไม่ว่าเราจะเล่นลึก จะเล่นยังไงเนี่ย ไอ้นิ้วโป้งมันก็จะขยับตามนี้ตลอด เพื่อให้มันเป็นตัวยึดไว้ อย่างที่สองนะครับถ้าเราจะกดบนเฟตเนี่ยกดบนคอกีตาร์ให้เรากดใกล้ๆเฟตตรงนี้ครับ ถ้าเรากดใกล้เฟตเสียงมันจะออกมาเต็ม ถ้ากดไม่ใกล้มันจะเป็นเสียงอย่างนี้ครับ นี่มันจะแป๊กๆ อย่างเงี้ยฮะ อย่างนี้ให้กดใกล้ๆเฟต อันนี้คือออกแรงเยอะมากแต่เสียงมันก็ยังแป๊กใช่ไหมครับ แต่ถ้ากดใกล้ๆเฟตเนี่ยออกแรงนิดเดียวเอง ไม่ต้องออกเยอะเลย อีกเทคนิคหนึ่งก็คือใช้ ตรงปลายนิ้วเนี่ยครับ มันจะเป็นส่วนที่เนื้อแข็งที่สุดของนิ้ว ถ้าเราใช้ตรงตุ่มเนี่ยมันจะต้องออกแรงเยอะ แล้วบางทีเสียงออกแรงเยอะด้วย เสียงมันก็ยังไม่ออกแต่ถ้าใช้ปลายนิ้วกดเนี่ยออกแรงนิดเดียวเองเสียงมันก็จะออก นี่คือใช้ปลายนิ้วแต่ถ้าใช้ตรงตุ่ม ต้องออกแรงเยอะมาก บางทีแป๊กอย่างนี้ด้วย อีกอย่างนะครับถ้าเวลากดเนี่ย กดเป็นคอร์ดอะไรอย่างเงี้ยครับ ระวังนิ้วอื่นมันไปโดนสายอื่นอย่างคอร์ด C อย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันจะต้องกดสาย2แล้วเสียงมันออกมาเต็มอย่างงี้ฮะบางทีกดแล้วมันเสียงมันออกมาเป็นอย่างนี้ สายหนึ่งไม่มีเสียงเพราะว่า นิ้วชี้เนี่ยที่เรากดสาย2อยู่เนี่ยมันไปไอ้ตรงตุ่มตรงเนื้อเนี่ยครับมันไปโดนสายหนึ่งแค่โดนนิดเดียวเสียงมันก็จะแป๊กอย่างนี้ละ เนี่ย แต่เสียงสาย2นี่เราออกนะ แต่สายหนึ่งมันจะเป็นอย่างนี้ เพราะว่าตรงตุ่มเนี่ยครับ มันไปโดน เทคนิคง่ายๆคือต้องโค้งนิ้วให้มากๆแล้วก็ใช้ปลายนิ้วกดโค้งเป็นตัว U ครับ แล้วเสียงมันก็จะออกมาเต็มเสียงแป๊กมันก็จะไม่มีอย่างเนี่ยสายหนึ่งออกมาละ สมมติว่าเราเล่นยังไงแล้วเนี่ยเล่นยังไงก็ตามมันก็ยังแป๊กอยู่อย่างนั้นก็คือ ลองเช็คทีละสาย อย่างนี้คือสายหนึ่งแป๊ก เราก็ต้อง โค้งนิ้วขึ้นมา งอมันขึ้นมา จนมันไม่แป๊ก ก็เช็คทีละสายอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็คือเทคนิคการใช้มือซ้ายเบื้องต้นนะครับสรุปก็คือจะมี นิ้วโป้ง จับไว้หลังคอกีตาร์ไว้เป็นตัวยึด ใช้ปลายนิ้วกดบนเฟต แล้วก็ไม่ใช้ส่วน ที่มันเป็นเนื้อเยอะๆเนี่ยครับกดตรงตุ่มเนี่ยเราจะไม่ใช้ แล้วก็กดเหนือเฟตนิดนึงนิดเดียวพอ อย่างนี้ครับ แล้วก็พยายามอย่าให้นิ้ว ที่เรา กดสายนั้นนะครับไปโดนสายอื่นเพราะว่ามันจะทำให้เสียงแป๊ก ก็คือต้องงอนิ้ว เป็นตัวอยู่ เท่านี้แหละครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม